หลังจากสัปดาห์ทีมชาติที่แสนจะน่าเบื่อนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้ง โดยไฮไลท์ที่น่าสนใจคือการประเดิมในศึกพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของเกรแฮม พอตเตอร์ในฐานะกุนซือคนใหม่ของเชลซี โดยในวันเสาร์นี้พวกเรามีคิวบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซซึ่งถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้รอบที่ 3 ในฤดูกาลนี้ของเชลซีอีกด้วย นับว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองของเกรแฮม พอตเตอร์ที่ต้องพาทีมคว้าชัยชนะนัดแรกให้จงได้ เพราะท่ามกลางสภาพทีมที่ย่ำแย่ของเชลซีตลอดหลายนัดที่ผ่านมา ส่งผลให้เชลซีมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือจากโทมัส ทูเคิลมาเป็นเกรแฮม พอตเตอร์นั่นเองนะครับ โดยในเกมวันเสาร์นี้นะครับจะเป็นการกลับมาเล่นฟุตบอลลีกนัดแรกในรอบ 28 วัน ซึ่งนัดสุดท้ายที่พวกเราเอาชนะคือการปราบเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-1 แบบเฉียดฉิว และที่สำคัญตอนนั้นยังเป็นยุคของโทมัส ทูเคิลอีกด้วยนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะโดนปลดในอีก 4 วันถัดมา เพราะฉะนั้นเชลซีภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเกรแฮม พอตเตอร์จึงไม่น่าแปลกที่เหล่ากองเชียร์ต่างกระตือรือร้นที่จะรอชมเกมรุกขั้นเทพ ว่าอดีตนายใหญ่ของไบรตันจะนำเข้ามาปรับใช้สู่สโมสรแห่งใหม่ได้ดีมากแค่ไหน แน่นอนว่าการออกไปเยือนนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะปีนี้พาเลซสร้างความลำบากให้ทีมระดับลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว แต่หากเราดูสถิติล่าสุดของเชลซีในลอนดอนดาร์บี้นั้นค่อนข้างแข็งแกร่งและอุ่นใจได้ โดยผลงาน 10 นัดหลังสุด สิงห์บลูคว้าชัยชนะถึง 6 ครั้ง โดยแพ้ 3 และเสมออีก 1 เกมนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวเชลซีมีดาวยิงมากมายหลายคนรวมๆกันไป แต่ความเป็นจริงแล้วที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือเชียโก้ ซิลวาเป็นคนทำประตูได้มากที่สุดในศึกลอนดอนดาร์บี้ 10 นัดหลังสุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างเหลือเชื่อสำหรับแฟนบอลทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ติดตามดูเชลซีอย่างจริงจัง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ดีว่าเชียโก้ ซิลวาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุคนี้ด้วยวัย 38 ปี เขายังคงแข็งแกร่งอ่านเกมขาดและมักสร้างเซอร์ไพรส์ในการทำประตูอยู่บ่อยครั้งนะครับซิลวายิงไปทั้งหมด 3 ประตู โดย 2 ประตูเกิดขึ้นในเกมที่พบกับสเปอร์ในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนอีกประตูนะครับเกิดขึ้นในเกมที่พบกับเวสต์แฮม ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่เหนือกว่าแนวรุกคนอื่นในทีมตอนนี้เลยนะครับ สำหรับผมแล้วซิลวาคือผู้นำตัวจริง ทั้งในแผนเกมรับสุดแกร่ง ผนวกกับการขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าหากไม่มีอาการบาดเจ็บฉุกเฉินเข้ามาแทรก ซิลวาจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการจัดผู้เล่นในเกมที่พอตเตอร์ต้องการคว้าชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจในศึกดาร์บี้แมตช์นัดถัดไปนะครับ และคอยจับตามองดูว่าซิลวาจะสร้างสถิติใหม่ของตัวเองได้หรือไม่ คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ